สวัสดีครับท่านผู้ชมครับลิเวอร์พูลทุ่ม 85 ล้านปอนด์ซื้อดาร์วินนูนเยซมันอาจจะแพงไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามองว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ น่าจะเข้ามาแก้ปัญหาได้ มันก็โอเคลิเวอร์พูลลุ้น 4 แชมป์ฤดูกาลที่แล้วถือว่าเก่งก็จริง แต่ในเมื่อไปไม่สุดพลาดแชมป์ยุโรปก็แสดงว่ายังมีจุดที่ต้องปรับอยู่นะครับ และจุดนั้นก็น่าจะเป็นกองหน้าตัวกลาง ต้องหาดาวยิงพันธุ์แท้เข้ามาเพิ่มความเฉียบขาด หงแดงในบอลถ้วย 3 รายการที่ผ่านมา นัดชิง 90 นาที ยิงคู่ต่อสู้ไม่ได้เลยนะครับ คาราบาวคัพกับ FA คัพที่ชิงกับเชลซี เสมอ 0-0 ต้องยื้อถึงดวลลูกโทษแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิง บุกเรอัลมาดริดแทบตาย แต่สุดท้ายบอแบเจาะไม่เข้า มันก็เลยถึงเวลาที่จะต้องปรับเกมรุกตรงกลางให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จะเน้นแต่ด้านข้างแบบเมื่อก่อนไม่พอแล้วนะครับ ดาร์วินนูนเยซคือตัว up level ไอ้ที่บอกว่าตอบโจทย์ได้ก็เพราะสไตล์ของเขาเข้ากับลิเวอร์พูลนะครับ หงแดงเล่น counter press ถ้าตัดบอลได้มันจะอยู่ใน red zone ใกล้ประตู ถ้ารีบออกบอลเร็วให้นูนเยส โอกาสทำสกอร์ก็น่าจะเพิ่มขึ้น จุดเด่นของนูนเยสก็คือเขาชิงจังหวะหนีตัวประกบในระยะสั้นๆเก่ง ปุ๊บปั๊บหลุดนะครับ หลุดแล้วยิงเร็วทันทีไม่มีป้อ นูนเยสตัวใหญ่แต่ไม่อืดครับ จะออกมาเล่นด้านซ้ายแทนมาเน่ก็ได้ แต่หงแดงคงไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะช่วยต่อบอลอะไรมากมายนะครับ นูนเยสเกิดมาเพื่อยิงประตู เข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพให้พื้นที่สุดท้าย ใช้บอลเร็วให้คุ้มค่าที่สุด ดาร์วินนูนเยสตอนอายุ 17 หรือเมื่อ 5 ปีที่แล้วนี่เอง เคยท้อแท้จนเกือบจะเลิกเล่นฟุตบอลไปซะแล้วนะครับ ตอนนั้นเขาอยู่กับทีมเปญารอทีมดังของอุรุกวัย แล้วปรากฏว่าเจ็บเข่า เอ็นเข่าขวาฉีกต้องผ่าตัด ตอนแรกคิดว่าจะพัก 6 เดือน เอาเข้าจริงปาเข้าไปเกือบปีครึ่ง ตรงนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงตรวจร่างกายเขาอย่างละเอียดนะครับ ขั้นตอนการกลับมาก็หนักหนาสาหัส เพราะว่าร่างกายไม่เข้าที่นะครับ นุนเยสพักไปนาน กลับมาใหม่ๆนี่ฟอร์มตกเล่นไม่ดีครับ คนด่าเยอะ โชคดีนะครับที่โค้ชของทีมเข้าใจนะครับ ช่วยปกป้องให้กำลังใจจนกระทั่งเขาผ่านช่วงวิกฤตมาได้ กลายมาเป็นดาร์วินนูนเยส ดาวยิงคนใหม่ของลิเวอร์พูลในวันนี้ นูนเยสวาสนาดีมีคนช่วยหนุนนะครับ อย่างวันเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเยอร์เกนคล็อปออกมาพูดตั้งแต่วันแรกว่านูนเยสยังอยู่ในช่วงพัฒนาฝีเท้านะ อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อย คล็อปเล่นสัมบัติสำนวนแบบลิเกนิดๆนะครับ บอกว่าลิเวอร์พูลจะหล่อเลี้ยงพรสวรรค์ของนูนเยส แล้วรอเวลาให้มันเติบโต พูดแบบนี้ไม่ได้โอ๋กันนะครับ แต่คล็อปใช้จิตวิทยาช่วยลดความกดดัน จริงๆแล้วลิเวอร์พูลเสียตังค์ไป 85 ล้านปอนด์มันก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วล่ะ แต่คล็อปพยายามเบรกไม่ให้กระแสมันแรงเกินไป ตรงนี้แสดงว่าดาร์วินนูนเยสไม่เดินเดียวดายแน่นอนนะครับ ทั้งในการเล่นให้ลิเวอร์พูลและการดวลกับเออร์ลิงฮาลันด์ดาวยิงแมนซิตี้ที่ตอนนี้แฟนบอลจับมาเปรียบเทียบประกบกันกลายเป็นคู่ปรับคู่ใหม่เรียบร้อยแล้ว มีการตั้งคำถามว่านูนเยสกับฮาลันด์ใครเก่งกว่า ใครคุ้มค่ากว่า ใครจะยิงเยอะกว่า แฟนบอลเขาจับคู่นี้มาชนกันเพราะซิตี้กับลิเวอร์พูลคือคู่ลุ้นแชมป์ ทีมกับทีมบี้กันนัดต่อนัด ต่อไปดาวยิงก็จะยิงแข่งกันเกมต่อเกม สองคนนี้ค่าตัวรวมกัน 136 ล้านปอนด์ เกิดห่างกันแค่ 13 เดือน นูนเยสอายุ 22 นะครับ ฮาลันด์อายุ 21 ฤดูกาลที่แล้วเออร์ลิงฮาลันด์ลงเตะรวม 30 นัด ยิง 29 ประตู ได้เล่นน้อยหน่อยเพราะว่ามีปัญหาบาดเจ็บนะครับ ส่วนดาร์วินนูนเยสลงเตะรวม 41 นัด ยิง 34 ลูก อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับ เออร์ลิงฮาลันด์ยืนระยะในระดับสูงสุดมานานกว่า เล่นให้ดอร์ทมุนด์ 3 ปี ปังทุกปีนะครับ ขณะที่ดาร์วินนูนเยสเพิ่งจะมาดังจริงๆกับเบนฟิก้าก็ในปีนี้พอดังปุ๊บลิเวอร์พูลคว้ามาทันทีนะครับ โปรไฟล์ก็เลยค่อนข้างจะเป็นรอง แต่ในความเป็นจริงฮาลันด์กับนูนเยสไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวที่จะเด่นกัน 2 คนนะครับ จะเล่นดีแค่ไหนยิงเยอะแค่ไหน มันอยู่ที่องค์ประกอบรอบข้างด้วย เออร์ลิงฮาลันด์โชคดีมากที่มีเควินเดบรอยอยู่ใกล้ๆ ส่วนดาร์วินนูนเยสก็น่าจะมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็นเพื่อนเลิฟคนใหม่ แต่กว่าจะคลิกเข้าจังหวะกันก็ไม่ง่ายนะครับ อาจจะต้องปรับตัวและใช้เวลาพอสมควร แต่แน่นอนว่าถ้าจูนกันติดจำนวนประตูก็จะไหลมาเทมา ถ้าไม่เจ็บไม่จ่อยสองคนนี้น่าจะยิงรวมกันทุกถ้วยเกิน 60 ประตูนะครับ ผมขออนุญาตไม่ทายว่าใครจะยิงเยอะกว่า เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือทีม ยิงเยอะแล้วทีมได้แชมป์หรือเปล่า ตรงนี้ต่างหากนะครับที่สำคัญกว่า พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่เริ่มสุดสัปดาห์ที่ 6 สิงหาคม แต่สงครามระหว่างฮาลันด์กับนูนเยส ซิตี้กับลิเวอร์พูลเปิดฉากตั้งแต่เกม Community Shield ที่สนาม King Power 30 กรกฎาคมนะครับ เป็น Community Shield นัดที่ 100 ที่พิเศษสุดๆ และทุกๆอย่างก็จะออกสตาร์ทตั้งแต่วันนั้น ฮาลันด์กับนูนเยสแลกกันดุเดือดแน่นอนนะครับลุ้น 2 คนนี้แล้วอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยเพื่อดูคลิปใหม่ก่อนใคร ทั้งจาก Facebook และ YouTube นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ